ที่ 2 ของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปส่องดารานะคะ ที่ไปเซ็นปฏิทินกันเมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ 2 วันนะคะ คือวันที่ 1 ธันวาแล้วก็วันที่ 2 วันแรกค่ะนี่ค่ะก็มีณเดชน์ ญาญ่า มาคิม เจมส์มามิว มากกี้ เต้ยจรินพรนะคะ นี่เรียกว่าเป็นผู้ที่มากฝีมือกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ในการเซ็นปฏิทิน
หลายปีนะคะว่าทุกคนก็ดูแบบชิวๆไหมนะอ่ะส่วนวันที่2นะคะก็มีโป๊ปเบลล่าพรีม รณิดา แต้วณฐพร นายณภัทรแล้วก็เจมส์จิรายุนะคะ นี่ก็ผ่านมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันนะคะคือเรียกว่าทั้งเซ็นไปทั้งพูดคุยเล่นกิจกรรมกับบรรดาแฟนๆไปนะคะเรียกว่ากิจกรรมที่เล่นกันเนี่ยนะคะทั้ง2ครั้งเนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะมีทั้งตอบคำถามรวมไปถึงแข่งกันเซ็นลายเซ็นและเราเองค่ะได้รวบรวมความสนุกความฟินมาให้กับคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีแอดมิน
ครับผมเองฮะ เล่นสนุก
อีวาบุก
พี่หมากหล่อมากเลยค่ะ
สวยมากครับ
เขาเก่งอยู่แล้ว
ธันวาคือเดือนสุดท้ายของปีนะครับ แต่เธอคนดีคือคนสุดท้ายของเรา
ครั้งนี้เป็นแบบมิติใหม่นิดนึงค่ะ เพราะเราแบบว่าทำการไลฟ์ผ่าน Facebook ของช่อง 3
ปีนี้มีเกมให้เราเล่นกันด้วยค่ะ
พอเราได้ไลฟ์กันคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีโอกาสได้ดูบรรยากาศแบบนี้
ถึงเป็นบรรยากาศใหม่ก็เป็นอะไรที่ผมว่าแบบสนุกดี
คืออยากให้คนได้ดูไลฟ์สนุกสนุกไง เพราะว่าเสียดายเนาะที่ไม่ได้เจอกัน
พวกเราก็พยายามทำเต็มที่แหละครับ ที่ให้ทุกคนได้ปฏิทินกันอย่างทั่วถึง
400 กว่าฉบับนะที่เราแจกกันคราวนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับมาร่วมกิจกรรมกัน
ก็จะเป็นแบบเปิดมาปีใหม่ก็เจอเราเลยเนาะ
ใช่
ยังไม่หมดแค่นี้นะเราจะมีอีกวันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ลายเซ็นนักแสดงจากทางช่อง 3 เนี่ยก็รอติดตามจากทางCH3 Thailand ได้นะครับ
มอบความสุขให้กับทุกคน เช่นเคยถึงจะห่างกันยังไง พวกเราก็ยังเป็นห่วงและก็รักทุกคนนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นปี New Normal จริง ๆ นะคะ ไม่สามารถที่จะมาเจอกับแฟน ๆ ได้เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังคงมีปฏิทินให้กับแฟน ๆ เสมอนะคะ แล้วก็ปีนี้ไม่มีจำหน่ายด้วยนะคะ
ใช่ครับ